สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โรงเรียนมัธยมประชานิเวศค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ซึ่งภายในโรงเรียนนะคะ จะมีการจัดงานวันแม่นี่เองค่ะ
ค่ะ แล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะวันนี้นะคะก็จะมีกิจกรรมการทำบุญตักบาตรนะคะ การเล่นดนตรีของชมรมนาฏศิลป์ค่ะ และการโชว์ร้องเพลง
และที่ขาดไม่ได้ก็คือการมอบรางวัลแก่แม่ตัวอย่างค่ะ
พวกเราสองคนนะคะจะพาท่านผู้ชมเนี่ย
ไปสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกๆนะคะ ที่มีต่อคุณแม่ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องนิวและแม่ของน้องนิวนะคะ เรานะคะจะมาถามความรู้สึกกับที่น้องนิวเนี่ยมีให้แม่เนี่ยในวันแม่เนี่ยยังไงค่ะ
ก็รู้สึก ซึ้งใจอะครับภูมิใจในตัวแม่ครับ มากก็ไม่มีอะไรมากก็รักแม่ครับ
ค่ะ
แล้วคุณแม่ล่ะคะมีความรู้สึกอะไรกับผู้คนนี้คะ
ก็ภูมิใจลูก ก็ช่วยแม่ทำงานเช้า จัดของให้แม่นะเพราะก่อนจะมาโรงเรียนก็มาช่วยเตรียมของให้แม่ก่อนอ่าเลิกเรียนก่อนจะไปซ้อมฟุตบอลก็มาช่วยเก็บของแล้วก็ล้างล้างของให้แม่อุปกรณ์ที่แม่ขายของให้แม่ ค่ะ ภูมิใจรักลูกค่ะ
ค่ะ ขอสามคำค่ะสำหรับคุณแม่ค่ะ
ผมรักแม่ฮะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องเตอร์และแม่ของน้องเตอร์ค่ะ เราจะมาถามนะคะ ความรู้สึกของที่น้องเตอร์เดี๋ยวมีให้คุณแม่เนี่ยในวันแม่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ
ก็ผมรู้สึกภูมิใจมากครับที่ได้เป็นลูกของคุณแม่ที่ได้เป็นแม่ดีเด่นเลยนะครับ ผมปลื้มมาก
ค่ะ แล้วคุณแม่มีความรู้สึกยังไงกับน้องเตอร์บ้างคะ
ก็มีความรู้สึกภูมิใจที่เขาเป็นเด็กดีตั้งใจเรียน ไม่ดื้อ แม่ก็ดีใจค่ะ
ค่ะ ขอสามคำให้คุณแม่ค่ะ
รักแม่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะ เราสองคนก็อยู่กับน้อง
น้ำหวานค่ะ
ค่ะ ค่ะน้องน้ำหวานนะคะเอออยากรู้จังเลยค่ะว่าปีนี้เนี่ยมีความรู้สึกอะไรที่จะบอกกับคุณแม่บ้างคะ
อ๋อปีนี้หวานอยู่ม หก แล้วใช่ไหม แต่ว่าแม่ก็แบบชอบที่แบบจะให้ไปเรียนพิเศษนู่นไปเรียนพิเศษนี่ไม่เอาเลย ก็จะบอกว่าชอบเถียงท่านรู้ว่าว่าผิด แต่ว่าทำไปเลยเผลอใช้อารมณ์ส่วนตัวไปหน่อยอยากจะขอโทษนะคะ แต่ว่าหนูก็ตั้งใจเรียนดีที่สุดแล้ว ตั้งใจทำให้ท่านได้ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ และสุดท้ายนี้ขอสามคำสำหรับคุณแม่ค่ะ
หนูขอโทษละกันค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ไปอยู่กับอีก นักเรียนอีกสองคนนะคะ ชื่อน้อง
ออมครับ
ตัดครับ
ค่ะน้องออมกับน้องตันนะคะ เราพี่สองคนเนี่ยอยากจะรู้ความรู้สึกที่จะบอกมอบให้แม่ในปีนี้นะคะ
ก็คิดถึงแม่ครับ ก็เป็นห่วงแม่มาก ขอให้แม่มีความสุขครับผม
ก็อยากบอกว่ารักแม่มากๆนะครับ ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ แล้วเราขอสามคำนะคะสำหรับคุณแม่ค่ะ
รักนะครับ
รักแม่นะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ